สวัสดีครับ ppd channel ครับ ก็ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงครึ่งปีแล้วนะครับ ก็ผมก็รีวิวเกมมิ่งเกียร์ไปหลายตัวมากๆเลย 6 เดือนที่ผ่านมาครับผมก็อยากจะมาจัดอันดับคร่าวๆครับให้เพื่อนๆดูว่า6 เดือนที่ผ่านมาผมชอบเกมมิ่งเกียร์ตัวไหนเป็นพิเศษครับอยากจะจัดอันดับก็อยากจะแบ่งเป็นพวกเมาส์เมาส์ budget แผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับมาดูกันนะครับว่า 6 เดือนที่ผ่านมาผมชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับก่อนเริ่มคลิปนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะค่อนข้างเผด็จการนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพื่อนๆอาจจะคิดไม่เหมือนผมไม่เป็นไรนะครับโอเคเรามาเริ่มที่แผ่นรองเมาส์กันเลยนะครับเริ่มที่แผ่นรองเมาส์นะครับอันดับหนึ่งครับผมให้ตัวนี้เลยครับ Cyrox Tornado ครับเป็นแผ่นสาย control จ๋าๆเลยผมอยากจะให้เพื่อนๆฟังดีๆนะครับมันเป็นแผ่นสาย control มากๆมีความหนืดมากๆนะครับซึ่งแผ่นนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่ามันเป็นแผ่นสาย control ที่ค่อนข้างหนืดค่อนข้างเหนียวกับแขนมากๆนะครับก็สำหรับคนชอบแผ่นสาย control ตัวนี้ผมแนะนำเลยแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบอะไรหนืดๆช้าๆผมแนะนำให้ข้ามตัวนี้ไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นแผ่นที่หนืดมากนะครับ feeling อ่ะมันคล้ายๆ Rocca Tenshi นะที่ผมเคยใช้อ่ะมันจะมีความช้าๆหน่อยนะครับก็ เป็นแผ่นที่ดีตัวหนึ่งนะครับราคาไม่แพงแล้วก็งานประกอบดีนะครับด้านหลังสวยนะครับคือมัน perfect มากๆนะครับสำหรับสาย control ยิ่งเล่น Valorant นะครับการที่เล็ง Micro Adjustment ทำได้ดีมากสำหรับแผ่นตัวนี้ครับส่วนระดับ2นะครับผมก็ให้เป็น Onyxi Parallel ครับซึ่งเป็นแผ่นจากร้านไมมอสแผ่นตัวนี้ทั้งสวยแล้วก็ดีนะครับส่วนระดับ3ผมให้เป็น Pulsar Paraglide ครับซึ่งเป็นแผ่นสามัญประจำบ้านนะครับเป็นแผ่นที่มีความ balance มากๆนะครับก็นึกอะไรไม่ออกสามารถหยิบ Paraglide มาใช้งานได้เลยครับเป็นแผ่นที่ทนเหมือนกันครับพังยากมากแผ่นตัวนี้สำหรับคีย์บอร์ดครับอันดับหนึ่งผมให้ตัวนี้ครับ Melgeek Real 67 นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ 65% ครับที่ผมให้เจ้า Real 67 ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งครับอย่างแรกเลยคือมันสวยครับมันเป็นคีย์บอร์ดที่สวยมากๆครับงานประกอบโคตรดีครับทุกอย่าง perfect หมดเลยนะครับแล้วก็ keycap ตัวนี้เป็น keycap แบบใสครับไฟลอดสว่างมากๆนะครับไฟสวยมากๆแล้วก็สวิตช์ก็ดีนะครับ feeling การใช้งานดีมากนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ของ Melgeek ก็ค่อนข้างเป็นซอฟต์แวร์ที่อันดับต้นๆเหมือนกันใช้งานได้ดีครับตัวนี้ครับวัสดุเป็นพลาสติกนะครับแต่ feeling อ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกับพวกคีย์บอร์ดอลูเลย คือเนียบมากนะครับงานดีไซน์ดีนะครับแต่ข้อสังเกตก็คือมันไม่ใช่คีย์บอร์ด budget นะครับราคาก็อาจจะแรงนิดนึงแต่มันก็ตามราคาครับจ่ายแพงก็ได้ของดีนะครับส่วนอันดับ2นะครับผมให้เจ้า MG 75 Pro ครับตัวนี้ก็เป็น keycap ใสเหมือนกันคุณภาพดีเหมือนกันนะครับสวิตช์ดีเหมือนกันอันดับ3ครับ IYX MU 68 Ultra ครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกับ Real อ่ะผมรู้สึกว่า Real ดูดีกว่าแต่ไอ้ IYX ตัวเนี้ย keycap ก็มีความพิเศษนะครับแล้วก็เสียงการพิมพ์โคตรเพราะเลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูคลิปรีวิวตัวนี้แล้วลองฟังเสียงการพิมพ์ดูนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเชียร์เหมือนกันต่อไปมา budget ครับก็ช่องเราก็รีวิวมา budget หลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็6เดือนที่ผ่านมาครับผมให้อันดับหนึ่งของมา budget คือเจ้า ATK U2 ตัวนี้ครับอันนี้พูดจริงๆนะครับตัวเนี้ยมันเป็นมา budget นะครับ ATK เป็นแบรนด์มา budget นะครับแล้วก็ มันสามารถไปสู้กับพวกเมาส์แพงๆ ตัวละ 4,000 5,000 ได้แน่นอน อันนี้ผม confirm มากๆ งานประกอบแม่งโคตรดีเลยทุกอย่างดีหมด กล่องสวยนะครับ วัสดุดี สเปคดี งานประกอบดี คือถ้าเกิดเราบอกว่าเมาส์ตัวนี้มันราคา 4,000 5,000 ผมก็เชื่อนะ เพราะว่ามันดูดีจริงๆครับ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปรีวิวเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันงานประกอบดีมากนะครับ แล้วก็ทรงก็มีความแบบหน้าแคบหลังกว้าง ก็เป็นทรงอีกหนึ่งทรงที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองเหมือนกัน บวกกับราคาที่มันไม่แพงครับ เอาจริงๆนะ เผลอๆนะครับ เจ้า U2 ตัวเนี้ยมันจะเป็นสุดยอดเมาส์ budget ประจำปีนี้ก็ได้นะครับ ยังไงเราดูท้ายปีแล้วกัน ส่วนอันดับ 2 ครับผมให้เป็น ATK A9 นะครับที่เป็นเมาส์ budget ทรง logitech นะครับ เอาจริงๆนะครับปีนี้ ATK ทำการบ้านได้ดีมากนะครับ เพราะว่า U2 กับ A9 ก็เป็นสุดยอดเมาส์ที่ดีทั้งคู่นะครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบรูปทรงตัวนี้มากกว่า ชอบทรง U2 มากกว่าทรง logitech นะครับ ก็เลยเลือก U2 เป็นอันดับ1นะครับ แล้วก็อันดับ 3 ครับผมให้เป็นเจ้า Epic Force นะครับ ก็เป็นเมาส์แมกนีเซียมราคา budget ที่โคตรดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดยอดเมาส์ประจำครึ่งปีนี้นะครับ มี 2 ตัวที่ผมคิดหนักมากๆนะครับ ระหว่าง Pulsar 10 นะครับ แล้วก็ Lamzu Inca คือ 2 ตัวเนี้ยเป็น 2 ตัวที่ผมชอบทั้งคู่เลย แล้วก็งานดีทั้งคู่เลย ผมคิดนานมากว่าผมจะเลือกตัวไหนเป็นอันดับหนึ่ง สุดท้ายแล้วผมขอเลือกเป็น Lamzu Inca ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเมาส์ที่เข้ากับมือผม อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิป คลิปวันนี้จะค่อนข้างตามใจตัวผมนิดนึงนะครับ ผมจับตัวไหนได้เข้ามือมากกว่า ผมก็จะเลือกตัวนั้น Lamzu Inca ครับ เป็นเมาส์ทรง หน้าต่ำท้ายโด่งมากๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีความแคบสูง คือผมชอบที่เวลาผมจับแบบ claw grip หรือ fingertip อะแล้วนี่ของผมมันจะมีการจิกตัวเมาส์ที่ค่อนข้างกระชับมาก เพราะฉะนั้นรูปทรงของ Lamzu Inca มันเข้ากับมือผมมากๆ Pulsar 10 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเวลาเราจับแบบ claw grip หรือ fingertip ผมรู้สึกว่า Inca ทำได้ดีกว่านะครับ ก็เนี่ยแหละผมชั่งใจ 2 ตัวนี้มากๆนะครับ สามารถเป็นอันดับหนึ่งได้ทั้ง 2 ตัวเลย แต่ผมขอเลือกเป็น Lamzu Inca แล้วกันนะครับ ส่วนอันดับ 3 ครับก็เป็นสุดยอดเมาส์จาก Final Mouse ครับ Ultralight X Prophecy นะครับ ก็เป็นสุดยอดเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ทุกอย่าง perfect มากๆนะครับ แต่ราคาก็แรงเหมือนกันครับ แล้ว 6 เดือนที่ผ่านมาของเพื่อนๆครับ เพื่อนๆ ถูกใจ gaming gear ตัวไหนเป็นพิเศษครับ ยังไงมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าเราคิดตรงกันไหมนะครับ แล้วก็ครึ่งปีหลังต่อจากนี้ครับ ช่องเราครับ ppd Channel ก็มี gaming gear อีกหลายตัวที่รอจะรีวิวให้เพื่อนได้ดูครับ ไปดูteaser คร่าวๆครับว่าครึ่งปีหลังจะมีเมาส์อะไรบ้างครับ Wooking Famous ครับ Wukong S1 สุดยอดเมาส์ที่มีหน้าต่ำมากๆ รูปทรงมีความกว้างๆ feel ให้อารมณ์แบบ XM จาก Game Gear ครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก Antgamer AGM 535R สุดยอดเมาส์ทรง Sensei 10 ที่พวกเราคิดถึงครับ อันนี้กลับมาเกิดใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดูดีกว่าเดิมครับ Machenike L7 Mix ครับ เมาส์ทรงมือขวาน้ำหนักเบาที่มีราคา budget ครับ ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกัน VGN Y2 Ultra Plus ครับ เมาส์ budget รูปทรงไฮบริดครับ ซึ่งสินค้าจาก VGN ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ Kysona M617 ครับ เมาส์ทรงคล้ายๆ Half S จาก ROG ครับ มีส่วนผสมระหว่าง Harpe S ตัวปกติแล้วก็ Harpe S Mini ครับ M Short K7 Ultra ครับ สุดยอดเมาส์ที่ดีที่สุดจากแบรนด์ M Short ครับ Lofi High Pace ครับเมาส์เกมมิ่งที่ดีที่สุดจากแบรนด์ Lofi ครับ เขาได้สลัดคราบเมาส์ออฟฟิศนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์เกมมิ่งเกียร์สเปคโคตรโหดน้ำหนักเบาครับ ที่มีรูปทรงมีความแปลกใหม่มากๆ WG 903 ครับ เมาส์ที่มีความเป็น Flick Fire ในเวอร์ชั่นไทยครับ และตัวสุดท้ายครับ Orbital Pathfinder ครับ เมาส์จากแบรนด์คนไทยเรานะครับ ที่สามารถเปลี่ยนรูปทรงตัวเมาส์ได้ 3,000 กว่าแบบครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้เจอใน 6 เดือนหลังจากนี้นะครับ ก็ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อยู่บนโต๊ะผมหมดแล้วนะครับกำลังรอทำคลิปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็งานเยอะเหมือนกันนะครับ แต่พยายามจะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ยังมีเกมมิ่งเกียร์อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ยังไงกดติดตามช่องเราไว้นะครับ ผมจะพยายามหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ